คืนนี้จะให้ชื่อจินตนิยายว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จึงเป็นจินตนิยายโบราณของอาจารย์ประสิทธิ์ คารมศิลป์ จึงได้ประพันธ์เอาไว้ เอาละครับ คุณงามความดีของนิยายเรื่องนี้ถ้ามีอยู่บ้างก็ขอมอบให้ดวงจิตวิญญาณของอาจารย์ประสิทธิ์ คารมศิลป์ ซึ่งเป็นอาจารย์ของกระผม ถ้าเรื่องนี้มีความเลวทราม หรือว่ามีตรงไหนที่บกพร่อง ผมขอรับไว้เพียงผู้เดียวพี่น้องครับ เอาละครับ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน นาคสองแขนได้เงินล้าน ให้พี่น้องติดตามชมจินตนิยายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ หวนระลึกกะนึกภาพยังซาบซึ้งนวลนางหนึ่งยอดประตู น่าเธออยู่ในโน ที่ทำให้ใจลงเสมือนองค์พระลอทิ้งแม่ปอทิ้งเมือง น่าปลอเรื่องรัก นักสิ่งอื่นหมื่นแสนทั่วแดนดาว ไหนจะเล่าแทนที่ เหมือนที่นัก เสมือนอย่างนางอิเหนา เฝ้าใจนัก เฝ้าพบรักบุษบา ลีลากัน พี่เหมือนพระศรีสุทนนี้จึงดลดาวติดตามเจ้านางโนรา แม่โมราขวัญ บุเรงนองลั่นกลองอยากรบกันเข้ารับขวัญกุสุมา ยอดยาใจ เด็ดดอกรักนานนักทุกข์รักซ้อนนี่อาวรณ์ผิดหวัง เด้พี่ยังสงสัย เจ้าอย่าเป็นเหมือนวันทองหญิงสองใจ มีเลสในเหมือนโมรา ที่เธอคิดฆ่าชาย อย่าเป็นนางกากีลอยหญิงมีรักเลรักเสเพลกับชายสอง ไม่มีใครก็ปองหมาย ในใจนี้พี่ระกำจะจำจนตาย อย่าขอวอนไหว้นุชนง ให้สาวครองแต่ความดี ให้น้องนุชได้ซื่อสัตย์ให้เหมือนกับนุชสีดา มาราศี ให้เธอเอาเยี่ยงอย่างกับแม่นางมัทรี และให้เป็นสตรีตัวอย่าง โอ้ และสร้างแต่เกียรติงาม โอ้ ให้เป็นสตรีตัวอย่าง โอ้ สร้างเกียรติงามนะน้อง ที่เด่นดีมาได้ก็หลายคนสั่ง ที่เราเด่นดังมาได้ก็หลายคนสอน เพราะจารีตประเพณีมีมาก่อนที่แน่นอนบรรพชนคนสอนมา 10 นิ้วน้อยคอยประดมจะก้มกราบ ศิโรราบกราบลงตรงหน้าท่าน แม้นอย่างนี้จะดังฟังรำคาญโปรดประทานโทสาได้ปราณี เอาเลยครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับกับผมหนังผาง คารมศิลป์ อาคันตุกะในยามวิกาล นักเล่านิทานในยามค่ำคืน ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องบ้านป่าปลาง คืนนี้เป็นนิมิตหมายอันดียิ่งเลยครับที่ชาวคณะได้มาทำการแสดงที่นี่ พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ นี่แหละครับศิลปะประจำถิ่น ศิลปินประจำภาคใต้ หนังตะลุงมโนรา เพลงบอก ลิเกป่ากาหลอ ล้วนแต่เป็นสมบัติของคนใต้กันทั้งนั้น เหตุไฉนล่ะครับที่คนใต้ไม่อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนี้ไว้ ให้คงอยู่กับภาคใต้ คงอยู่กับแผ่นดินของเรา ผมอีกคนแหละครับ ในฐานะเยาวชนหนังตะลุง ยังอนุรักษ์ศิลปะประจำถิ่น ศิลปินประจำใต้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ความภูมิใจของพวกเราก็คือหนังตะลุงมโนรานี่แหละครับ ได้ชูบ้านได้ชูเมือง ได้เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดและของภาคใต้ คนต่างบ้านต่างถ มาเที่ยวภาคใต้ อันดับแรกผู้คนผู้นั้นจะนึกถึงหนังตะลุงและมโนรา การอนุรักษ์หนังตะลุงมโนราไม่ได้ยากหรอกครับ ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องต้องเล่นหนังตะลุงเป็น รำมโนราเป็น แค่มีหนังคณะใดคณะหนึ่ง หรือคณะของกระผม มาทำการแสดงใกล้ๆ บ้านให้พี่น้องไปให้กำลังใจก็ถือว่าอนุรักษ์เลยล่ะครับ เอาเลยครับ จิตรกรใช้คารมผสมสี นักดนตรีใช้คารมผสมเสียง ผมผู้พากย์ใช้คารมผสมสำเนียง ท่านทุกผู้อยู่เพียงคอยดูชม คืนนี้เราชาวคณะจะเสนอสนองจินตนิยายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันในเรื่อง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเลยครับ กัณณกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปกัง คนเราทำดีมันย่อมได้ดีแหละครับ ทำชั่วมันก็ย่อมได้ชั่ว จินตนิยายเรื่องทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเนี้ย เป็นจินตนิยายของหนังประสิทธิ์ คารมศิลป์ แห่งอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บ้านโคกหวา ได้เป็นผู้ประพันธ์เอาไว้ เรื่องนี้ประมาณ 70 กว่าปีแล้วล่ะครับ ที่ท่านได้แสดงเอาไว้ ได้ถ่ายทอดมาถึงกระผม ฉากแรกของจินตนิยาย จะพาท่านมาพบกับนครรัตนาประเทศ องค์กษัตริย์ไพฑูรย์สินและพระนางเจ้าจินตนา ทั้งสองพระองค์ได้มีรัชทายาทสองพระองค์ คือฟ้าชายศรนรินทร์และฟ้าชายสินนารายณ์ ราชกุมาร แต่ฟ้าชายศรนรินทร์สินนารายณ์ไม่ปรากฏต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องหรอกครับ เพราะฟ้าชายศรนรินทร์สินนารายณ์เหยียบย่างจนถึงอายุ 22 ปี องค์พระเจ้าไชนุสินก็ได้ให้ทั้งสองพระองค์ได้ไปศึกษาตำรับตำราพิชัยสงคราม ณ ตักกศิลานคร วันนี้ตอนเช้าๆ องค์กษัตริย์ไพฑูรย์สินพระนางเจ้าจินตนาก็จะปรึกษาหารือกันในเรื่องอะไร ให้พี่น้องติดตามชมเลยครับ เราชาวคณะจะขอเปิดฉากทำการแสดงนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ จากผมชาวคณะครับท่าน แล้วปรางพระเจ้าไปนุสินปิณุมาศ พอสุริยคราสคล้อยโคลงห้องสวรรค์ สองพระองค์ทรงเครื่องครุฑภัณฑ์ฝูงกำนัลมาแห่หอมอยู่พร้อมเพรียง ออกแท่นทองโอมาแล้วสำราญรื่นประโคมคลื่นแส่ซัง ดุจดังเสียง อำมาตย์หม่อมล้อมโถงพระโรงเรียงพร้อมคู่เคียงสองพระองค์ ทรงกลุ้มใจ พอลูกชายได้พรากจากอาณาเขตจากนิเวศเข้าสู่ป่าพนาใหญ่ ตอนเช้าเช้าท้าวเธอนั่ง โอที่บัลลังก์ใจปลุกปลอบใจ โอประกาศ นี่จินตนาที่รัก หลายวันแล้วนะพระนาง ที่พระนางหน้าเหงาหน้างอเหมือนกับคนอมทุกข์ มันมีเรื่องอะไรหรือพระนางที่ทำให้เธอเศร้าใจอยู่ได้ทุกวัน
ก็กราบถวายบังคมด้วยเพคะทูลกระหม่อม หม่อมฉันบอกตรงๆว่า หม่อมฉันกลุ้มใจเรื่องลูกเพคะ
และจะไปกลุ้มใจเรื่องลูกทำไม ลูกของเราไปศึกษาตำรับตำราพิชัยสงคราม ณ ตักกศิลานคร
แต่พระองค์เพคะ คิดสิว่าศรนรินทร์ สินนารายณ์ลูกของเราทั้งสองคนเนี่ย ยังประสบการณ์น้อยอ่อนต่อโลก ในป่าดงหนาสิงสาราสัตว์มันเยอะ กลัวลูกจะเป็นอันตราย
โธ่พระนาง แม้แต่สุนัขข้างถนนถูกรถชนคนยังรู้ นี่รัชทายาทสองพระองค์มีอันตรายนี่ไม่มีใครรู้บ้างเหรอ ฮะ
แต่หม่อมฉันก็กลุ้มใจอยู่ดีนะเพคะ
แล้วจะให้เราทำไง
พระองค์รับสั่งสิว่า พระศรนรินทร์ สินนารายณ์อยู่ที่ไหนให้กลับสู่ราชวังโดยด่วน พ่อแม่มีเรื่องจะถามหา ประกาศสิ
ก็ได้ นี่ท่านอำมาตย์ กราบถวายบังคมพะเยาค่ะ พระองค์จะมีพระกระแสรับสั่งอะไรเล่า รับสั่งด้วยเกล้าเดี๋ยวนี้พะเยาค่ะ นี่ท่านอำมาตย์ ให้ท่านอำมาตย์ไปประกาศและตีฆ้องร้องป่าวว่าฟ้าชายศรนรินทร์ สินนารายณ์อยู่ที่ไหน กลับสู่ราชวังโดยด่วน พ่อแม่มีเรื่องจะถามหา พะเยาค่ะ เกล้ากระหม่อมจะทำตามพระกระแสรับสั่งเดี๋ยวนี้ รับ เกล้ากระหม่อมกราบถวายบังคมลาพะเยาค่ะ ไปเถอะพะเยาค่ะ โอ้ อำมาตย์น้อมอภิวาทแล้วนะ อำมาตย์น้อม
โอ้ อำมาตย์น้อมอภิวาท อำมาตย์น้อมบังคมถวายกายพร้อม บังคมถวาย พลฝ่ายพันบรรณาพลบาย ทั้งสองฝ่ายฝ่ายพันจัดแจงกัน สองพระองค์เข้าพำนักสู่ปรางแก้ว พร้อมมาสีรวมเรียงพร้อมเคียงขวัญ ฉากที่ 1 ลอยเอ็นพี่น้องเอ๋ย เป็นสำคัญจะจาบันฉากสอง ออกขึ้นมาสนองชน ออกขึ้นมาสนองชน จะจาบันฉากสอง ออกขึ้นมาสนองชน หลังจากที่อำมาตย์ได้ประกาศข่าวทางโฆษณา ว่าฟ้าชายศรนรินทร์ ศรีนารายณ์อยู่ที่ไหนให้กลับสู่ราชวังโดยด่วน ตอนนี้เป็นเวลา 3 เดือนแล้วครับ ภาพที่ปรากฏสายตาต่อพ่อแม่พี่น้อง ก็คือฟ้าชายศรนรินทร์ ศรีนารายณ์ราชกุมาร ที่ได้เดินทางมาจากนครรัตนาเป็นเวลา 3 เดือนกว่าแล้ว เพื่อเข้ามาศึกษาตำรับตำราพิชัยสงคราม แต่ผิดหวังแหละครับ เพราะตอนนี้ได้มาหลงอยู่ในป่าเป็นเวลา 3 เดือนแล้ว ฟ้าชายศรนรินทร์ ศรีนารายณ์จะปรึกษาหารือกันในเรื่องอะไรพร้อมด้วยเสนามาตย์ ก็คือนายยอดทองและนายขวัญเมือง ให้พี่น้องติดตามชมเลยครับ